Good morning ยามเช้านะคะ สวัสดีวันศุกร์ตอนนี้ก็แปดโมงยี่สิบกว่าแล้ว ตื่นสายกว่าเดิมมาก ตอนสมัยยังอยู่คอนโดพิงก็คือตื่นเจ็ดโมงหกโมงทำไมต้องนับถอยหลังหกโมงเจ็ดโมงตอนนี้แปดโมงจะครึ่งแล้วเพิ่งรู้ วันนี้นะคะถึงแม้จะเป็นวันศุกร์หลายๆคนคือไม่มีคลาสแต่ว่าเรามีนะคะ เราเรียน marketing ตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็นก็คือนั่งยาวๆสี่ชั่วโมงไปเลย first thing in the morning พีมจะพยายามนะแต่ยังไม่จับโทรศัพท์อาจจะจับตอนไปกินอาหารเช้าอะไรเงี้ยค่อยจับเนาะแต่ว่าตอนเพิ่งตื่นมาคือเหมือนสมองมันยัง blank อยู่แล้วไม่อยากใส่ข้อมูลที่เป็นความวุ่นวายลงไปอะไรแบบนี้ดูแบบว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเขียน planner ไว้เมื่อคืน work out เดิน แปดพัน steps เออเดี๋ยวนี้เห่อเก็บก้าวเดินทุกคนอยากเก็บให้ได้วันละหมื่นวันละหมื่นแต่ถ้าวันไหนไม่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ เสียงแบบไม่ไหว ซื้อขวดน้ำมาใหม่ค่ะ เห่อะมากอยากจะนำเสนอนะคะสองลิตร วันหนึ่งพิมเติมประมาณสองรอบ แต่ว่าสองรอบพิมก็จำไม่ได้ว่าพิมกินหมดหรือไม่หมดอย่าง อันเนี้ยก็เป็นของเหลือจากเมื่อวาน คือพิมก็ไม่สามารถวัดปริมาณได้ ความ cool ของมันคือตรงเนี้ยมันจะมีเวลาบอก แล้วก็มีกำลังใจอย่างเช่น เอ่อเก้าโมงเช้าก็จะบอกว่า do it for yourself สิบเอ็ดโมงก็ keep trying หนึ่งทุ่มก็ almost there ส่วนสามทุ่มเก้า พี เอ็ม ก็ ก็งานใหญ่ของเรานะคะ วันนี้ก็คือ geography ค่ะ คือพีมกะว่า โอเค พีมจะดูใน lecture note ที่พีมจดมาก่อนว่าสิ่งที่เขาบอกจะออกสอบออกสอบเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และอย่างคือแต่ละวันแต่ละคลาสเขาจะให้คำถามมาคำถามพวกนั้นก็จะเป็น guideline ไปสู่ midterm ไปสู่ final ยังไม่หิวเลยทุกคนเดี๋ยวถ้าพีมหิวแล้วเดี๋ยวพีมแค่พาลงไปกินกาแฟแล้วก็ breakfast ของเราดีกว่า ตอนนี้คือตื่นมาแล้วยังไม่หิว
พูดว่าเหมือนเสลดติดคออยู่อะ
ทุกคนแต่เอาจะว่าไปนะพิมก็จริงๆก็เริ่มหิวแล้วแหละ ยังไม่ทันได้อ่านอะไรเลย เข้า playlist Spotify แล้วก็เปิด Cozy Acoustic Morning ไปกินข้าวเช้ากันเถอะค่ะ จะบอกว่ากาแฟกับขนมปังยามเช้าเป็นอะไรที่แบบ made my day มากแล้วคือผม ผมติดปาก อะไรงงอ่ะ อยู่ดีๆก็อยากมาแจม มื้อเช้าพี่รู้สึกว่าเป็นมื้อที่พิม enjoy ที่สุดพี่ก็ชอบกินเป็นของประมาณนี้แหละ ปัง swirl whole wheat นะคะ วันนี้พิมกินเป็นไส้ไก่หยองเนยถั่ว ทุกคนไก่หยองเนยถั่วมันเข้ากัน คือพิมชอบกินอะไรที่มันแบบติดติดฟันฝืนเฟื่อนฝืดๆนิดนึงอ่ะความเนยถั่วดิ มาเป็นปรืดเลย อือหือ เป็นอะไรอ่ะน่าสงสารจังเลย
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah.
เพื่ออะไรทำก่อน Oh, actually, actually, at first we say that okay, um, we need only one person. ห้องหนาวแล้วพอออกมาข้างนอก กล้องเป็นไอ เหมือนจำได้ว่ามีมันญี่ปุ่นอยู่นะ นี่ไง คืออบไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เก็บ แช่ตู้เย็นแล้วพอเสร็จแล้วมันก็จะมีรสชาติที่แบบหนึบๆมากขึ้น ดูดิ มันก็จะมีความหนึบๆอะไรอย่างเงี้ยพอแช่เย็นไว้ เมื่อกี้ก็คือนั่งเขียนงานสรุปว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็นัด meeting กับเพื่อน คือบางทีลืมไงว่าแบบ meeting แล้วต้องพูดอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเขียน reminder นิดนึงใช่ไหม marketing คราวนี้ก็คืองานมาเยอะขึ้นแล้วทุกคนคือต้องไปทำ research ไปทำ Google Form ทำ survey อะไรอย่างงี้จะไม่พูดถึงเรื่องงานมากเพราะว่าทุกคนก็คงไม่เข้าใจเพราะทุกคนไม่ได้มาเป็นนักเรียนเหมือนกันนอกแต่จะบอกว่าจากสภาพงานที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่า weekend นี้เราน่าจะไม่ได้พักแบบเต็มที่แน่ๆเพราะว่าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็คือมี meeting สิบเอ็ดโมงของ marketing กับเพื่อนๆในกลุ่มใช่ไหมคือคือเทอมเนี้ยมีคลาสที่ต้องทำ group project อะอยู่สองคลาสแล้วมันต้องแบบคุยกับเพื่อนในกลุ่มบ่อยมากเพราะว่ามันต้องทำงานไปด้วยกันเนาะพี่ว่ามันก็สนุกดีนะเออคืองานมันใหญ่แต่มันก็สนุกดีมันพี่ว่ามันเหมือนแบบเราได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมอะคืออย่างน้อยมันก็ให้เรารู้อะว่าเราอะเหมาะกับการเป็น position ไหนในทีม แล้วก็อยากจะมาบอกทุกคนนะคะช่วงที่ไม่ได้โพสต์คลิปเนี่ยผ่านมาก็ประมาณ สามสี่ week ปะเออ คือมันก็มีหลาย ๆ ปัจจัยด้วยกัน อย่างแรกคือ mental breakdown นะคะ คือก็งงมากว่าอยู่ดีก็แบบเศร้า อยู่ดีก็หงุดหงิด อยู่ดีก็ร้องไห้เป็นอะไรไม่รู้ คือพีมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไรเนาะแต่ช่างมันเถอะ แล้วพอมันผ่านมาจุดหนึ่งปุ๊บมันจะรู้สึกเฉื่อยแบบ อืม เหรอหงุดหงิดอีกแล้วเหรอ เศร้าอีกแล้วเหรอ เออ โอเค อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกเอื่อยเฉยหมดเลย แล้วก็งานมันเยอะทุกคน งานมันเยอะพิมก็เลยไม่มีเวลามาถ่ายคลิป แล้วก็พอมันงานเยอะเราก็เครียด แล้วพอเราเครียดเราก็ไม่มีไอเดียว่าจะทำคอนเทนต์ไหน คือมันมองแง่ลบไปหมด รู้ป่าวว่าก่อนที่จะมาถ่าย vlog เนี้ย คือพีมอะมีคอนเทนต์ที่คิดจะถ่ายเป็นคลิปอะประมาณ สองสาม คลิปเลย แล้วก็เริ่มถ่ายแล้วด้วย แต่ถ่ายไม่จบเว้ย ไม่จบ vlog รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อแน่ๆเลย ไม่มีใครมาดูแล้วหรอก พอเราถ่ายแล้วก็คิดว่าตอนนี้เราโคตรลบเลยว่ะ เราจะมาแชร์ความรู้สึกลบๆ คำพูดลบๆ หรือ energy ลบๆ ให้กับคนดูเหรอ พิมพ์พิมพ์ว่ามันก็ไม่ใช่ก็เลยโอเคงั้นไม่โพสต์ก็ได้ คืออย่างน้อยอะถ้าจะโพสต์พิมพ์ก็คิดว่าอย่างน้อยก็อยากให้เน้นคุณภาพนิดนึงอะไม่ใช่แบบสักแต่จะโพสต์โพสต์ทุก week แต่ว่าไอคลิปที่ออกมามันแบบมันมีแต่ energy ลบๆอะพิมพ์ไม่อยากส่งออกมาพิมพ์ก็เลยพยายามแบบโอเค ก็เราจะมาจัดการกับ mental health ของเราก่อนนะคะ ไม่อยากที่จะแบบ push ตัวเองให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดูอะไร ไม่ใช่ดูแบบ watch อะหมายถึง โอ๊ย
พี่จะพูดว่าไม่อยาก push ตัวเองให้ทำอะไร ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ช่วงวันนี้ก็คือรู้สึกดีดขึ้นมาหน่อย มันดีดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ เออ แล้วก็คิดว่าอุ้ย เมื่อวานฉันดีดใช่ไหม แล้วฉันก็เลยเขียนคล้ายๆไอเดียเลยว่าวันนี้จะถ่ายคลิป ตอนนี้ก็คือจะหกโมงหกโมงแล้วแหละหกโมงสิบนาที เมื่อกี้ก็คือลงไปข้างล่างไปกินฟักทองกรอบไปชงโกโก้กินไปเล่นกับหมานั่งถ่าย ไอ จี เดี๋ยวพิมจะลองเขียนตารางงานจัด planner ทำนู่นนี่นั่นดูก่อนว่ามีงานอะไรที่เราต้องทำบ้างเขียนไว้เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะได้รู้ไงว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินบนลู่วิ่ง
I left my phone at my brother's place. It's not my fault, don't walk away.
แบตดิฉันจะหมดแล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่รู้เลยเนี่ย What the f- ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ ซึ่งเราก็นั่งทำ นั่งทำ geography อยู่ก็คือรวบรวมคำถามมาแล้วก็หา research ไม่เชิง research หรอกอ่านอะไรคร่าวๆใน Google นะ เพราะว่าเราก็แบบมี lecture note ที่จดในคาบมาอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องมาอธิบายเป็นภาษาตัวเองเนาะ เพราะว่ามันก็จะเป็นคำถามที่guideline สู่ midterm นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า midterm ก็คือเป็น part ที่ยากสุดแหละ แล้วอีกอย่างพี่ว่าวิชาเนี้ยคือเป็นวิชาที่มันมันดูเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันไม่มันไม่มีอะไรชัดเจนเหมือนคณิตศาสตร์อะมันคือเป็น theory ที่แบบคลุมเครือคลุมเครือใน philosophy แนวปรัชญาชีวิตอย่างเงี้ย แล้วคือเราก็ต้องแบบมานั่งตีความเอาเอง ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเก็บก้าวเดินต่อแหละ ก็จะบอกบอกบอกตั้งแต่เย็นแล้ว แล้วตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วนะทุกคนพิงก็ไปเก็บก้าวเดินมาเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ยังไม่เยอะหมื่นได้ประมาณ เก้าพันเก้า ไม่ใช่ เก้าพันเก้า แบบเก้าเก้าเก้านะหมายถึงว่า เก้าพัน อะ nine thousand steps ปกติก็แบบตั้งสถิติตั้งเป้าไว้ว่า เอ้ยมันโฟกัสไหมอยากได้แบบวันละประมาณหมื่นแต่วันนี้ไม่ได้ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็นั่งเรียน marketing ตั้งสี่ชั่วโมงใช่ไหมหลังจากกินข้าวเย็นมื้อเย็นอ่ะ พิมจะไม่มานั่งทำงานต่อ แต่ว่านี่พิมนั่งทำ geography ถึงประมาณสามทุ่มแล้วพิมก็ค่อยไปเดินเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวพิมจะเขียนสรุปวันว่าวันนี้พิมทำอะไรไปเสร็จบ้าง แล้วก็เขียน journal ของวันนี้ แล้วก็เขียน plan ของพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะได้มีทิศทาง ถ้าไม่ง่วงก็อาจจะฟังพอดแคสต์ไม่ก็อ่านหนังสือ แล้วพิมจะโชว์หนังสือพิมกำลังอ่านอยู่ตอนนี้ ซึ่งถ้าพิมเอานี้ออกมาปุ๊บกล้องมันก็จะต่ำลงแบบเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะพิมจะถอยหลังไปแล้วกัน ที่อ่านเล่มนี้อยู่ค่ะ เป็น No Rules Rules พิมอาจจะออกเสียงยากๆนิดนึงเพราะพิมใส่ retainer อยู่ เล่มนี้ทุกคนลองไปอ่านดู คือตอนนี้พิมมีเรียน เอช อาร์ อยู่ด้วย พิมอ่านไปได้แค่นิดเดียวเอง แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอ่านแล้วมันก็ก็สนุกดีอะมันน่าไอเดียดีอะว่าเออบริษัทที่เขาแบบระดับสูงสูงอะเขาจัดการคนยังไง พิมเรียน เอช อาร์ อยู่พอดีก็เหมือนได้ไอเดียนิดนึงอะพิมจะไปแล้ว ใครดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเนาะที่กดเข้ามาดูมา hang out พิมประมาณสิบกว่านาที อยากให้พิมทำคลิปไหนหรือมีคำถามอะไรก็เมนไว้ด้านล่างเนาะบ๊ายบาย good night ค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าทุกคนจะดูตอนเช้าพิมก็จะ say good night ค่ะ เพราะตอนนี้ห้าทุ่มแล้วเนาะที่พิมถ่ายอยู่ บ๊ายบาย
I left my phone at my brother's place. It's not my fault, don't walk away, 'cause I don't.